กินข้าว
แต่มานากูน้อยมากอะ อะไรอะเพื่อน กระโดดต่อด้วยเย็ดแค่อย่างผิว อย่างผิวอะ
กินข้าว
I light the match to taste the heat. I've always liked to play with fire.
โอเคครับเพื่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับnonNeaนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ
Okay.
Monkey King นะครับผมวันนี้เราจะมา
บอลมาบอล
Staff of the Master คือ มันกระโดดต้นไม้ได้ใช่แล้วมันก็กระโดดได้3รอบด้วยครับผม เดี๋ยวจะมา
พูดเองตอบเองก็เป็นเว้ย
โชว์ กระโดด3 รอบ
ทำเราลงไม่ได้หรอวะ
ไม่รู้มันจะผิวมันน่าจะผิวกว่าเดิม เราไม่ตีนะ
มันตีไม่ได้หรอวะ
เกมนี้เหมือนจะ4-5นะครับผมช้างน่าจะไปพักร้อน ใช่ไหมบอลช้างลายพักร้อนเที่ยว
มันตีได้ไหม
ลาพักร้อน
สงกรานต์
อะไรกูไม่อยู่ไหนตีตรงไหนพูดติ๊ก ตีได้ดิไอสัตว์เป็นเหี้ยตีไม่ได้
ได้
ตีไม่ได้
มึงคิดว่าฆ่าได้ไหมนะ
มันกดตีไม่เป็น
ไหนตีได้มึง
มึงต้องกด A ตี
ได้สิ ได้วะ กูตีได้นะ
เนี่ยกูตีได้กูก็กดได้
กูกดตีได้นะกูกดตีได้นะ
ตีได้ไหมล่ะไอสัตว์ ตีได้ไหมไอสัตว์ฮะ
ตายไหมวะ
ไม่รู้ อ้าวไม่ได้
เอาเรียก
ไม่ถึง
โดนตันหนักคีไอสัตว์
ไอ้นอนเหงา
เหมือนมึงเหวออะ
ไม่กูก็กลัวมันตันกูวิ่งออกเกินไปเฮีย แบบ
ออกตั้งไกลเลย
ทำวงสวิงเยอะเกินอะ
อะไรอยู่ล่างวะ
ไม่เป็นไรเป๊ปบางอยู่ กูก็บางนี่หว่าเฮีย
โคนอสจิมนายวะ
แครี่คู่ เกมนี้4-5บอลต้อง มึงเดินไม่ได้แล้วมึงต้องจมเลนไป
ต้องรีบหาลาฟ้า
ตามไป
ตามเฮียเราคลิปดิ จะไปไกลเกินดิคุณ
ไล่มันเนี่ย
ข้างบนมันมาด้วยกันจริงปะวะ
เออมันมาด้วยกัน
ไม่มันมาด้วยกันจริงเปล่า มองมันเถียงกัน
เออ
นี่เราให้ซับไฟอุ้ยอุ้ย ปอนหาไม่บอก
เอาไม่รู้
อ้าวแต่ว่าเป๊ปไม่ตัน
มันเริ่มโมโหแล้ว
หรือมานามันไม่พอวะ เป๊ปมันไม่ต่ออ่ะ ปล่อยให้กูรอดแบบ เวอร์เวอร์อะอยู่ๆกูก็รอดอะจากกูจะตายอะ
เอาไม่ล่ะ
ไอเจมนาไปบนนะเพื่อน
มันตีกูทีเดียวทำไมกูเจ็บวะ
ศัตรูหายไป
ใครอะ
คุณนอน
ติด skill 3ป่ะ
ไม่ติดเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยหลูล่างด้วยสัตว์ เป๊ปได้หลูนะปอนแยกล่าง กูไปตัดไม่ได้ เกมนี้กู
ลากคลิปชนคุณ
มึงว่าจะให้ซัฟไฟมันแบกดีไหมกูนะต้องแบกใช่ไหม กูว่ากูก็ต้องแบก
ไม่รู้ว่าถ้ามันแบกได้มันก็แบกแหละ
ไม่กูจะเล่น skill อย่างเดียวก็ จะแบบเล่นสาย skill อย่างเงี้ย ก็คงเล่นไม่ได้
หมาไปบนเหรอวะ
เอาดิเอาดิ
เกือบแล้วมึง เฮ้ยเอาวะ หมาหาย
กูไปลากคลิปนะใจเย็นนะ
เอาหมาตาย
หมาขึ้นบนนู่น
<laughs> เป๊ปมันอะไรมันนะ ไปตัดรูก็ตัดไม่ได้ เป๊ปมันขึมกูอะบอลไอ้เหี้ยดูดิ
โอ้ โหยืนดูดแบบ
เฮ้ยช้างกูเข้าว่ะ
เฮ้ย
พลาดเลยเนี่ยเมื่อกี้
ของจริงว่ะ
เด็กโง่เลย ไอ้ช้างมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยช้างมาว่ะ เฮ้ยหมามาเว้ยหมามา ผมจะโดนเล่นงานนะเพื่อน
เอาไหมเอาไหม เอาดิเอาดิพี่เฮีย
นั่นแน่หมาไปบนแล้ว
อืม
มันเอาแน่เนี่ย หมาเอาเว้ย ไอ้เหี้ยขี้บัง โหป้อมไม่ตีมันอีกทีเดียว เฮ้ยเสียดาย แต่หมามันเวอร์เวอร์เว้ยบอลหมามันเล่นเวอร์เวอร์จริง
คุณฮอต <laughs> โดนกูกด
เฮ้ยกูได้วอล์กกูจะฆ่าหมาหมาอย่าเพิ่งกลับนะหมา
ศัตรูหายไป
หมาอย่าเพิ่งหมาอย่าเพิ่งหมาอยู่ต่อหมาหมาหิวคีปสวยสวย สวยหมา <laughs> ไอ้เหี้ยชอบอย่างชอบเลยหมา เป๊ปต่อด้วยแหละแล้วกูโชว์เป๊ปต่อด้วยแหละ
เออคนนอตถึงกับปั๊มยาใหญ่
ตายไหมทีเดียว อื้อ อย่างโหด
<laughs> โดนกูกดยับคนนอต
อ๋อนั่น1-1เหมือนกันละ อ๋อให้หมาไปโลม ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยข้างบนสามบนไปหมดนะเว้ย อ่ะเป๊ปอยู่นี่ อ้าวเฮียฆ่าโคนอสด้วยปอน เล่นมังกี้ร่างนี้แล้วรู้สึกแปลกๆว่ะเพื่อน มีคนชอบร่างนี้ไหม ผมว่ามันไม่รู้ว่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวแบบว่า ไม่รู้ว่ะมันคอมโบ ไม่ค่อยผิว
ดันน้ำป้อมอยู่แล้ว
กูว่ามันต้องฆ่ากูแน่ กัดแรงด้วย
เน้นสองเลยมันต้องเน้นสอง
เออ
เดี๋ยวกูไปให้สักชุดหนึ่งไหมน่าจะตายอยู่โอ้โหปอริมานาด้วยยังรวย
ของอย่าง UM 400
อยู่บนหมดเลี่ยมเลย
หายเลยวะ
ศัตรูหายไป
กูตัดรุนละนะมึงโซโล่ไป ข้างบนก็ได้อยู่เนี่ย
กูว่ากูคาถาฟ้าไหวแน่
จัดมาเลย รุนบนด้วยอ้าวไอ้เหี้ยเป๊ปเดินผ่าน
ไอ้เหี้ย
มึงยืนทำไมนิ่งชิบหาย
ไม่คุยจะตัดรูนไงแล้วพอดีกดไปที่รูนแล้วก็โดนสัตว์
เออมันมาพอดี
อุ้ย เฮ้ยเป๊ปมีรีเจนว่ะ
ศัตรูหายไป
โอน็อตอย่างจน
คุณเอาไปไหนนะเข้าป่า
ไม่รู้
เฮ้ยเป๊ปยังไม่กดโอ้โหกดรีเจนแล้ว เป๊ปอย่าพึ่งหมด อ้าวตันไม่โดน ตันไม่โดน
มันไม่มีตัวตีไก่นี่หว่า
โอ้โหมันโยนกู หิว ความหิวความหิวความหิวมาโอ้โห
พี่ไปเตะช้างนะเว้ย
เออเอ้ยตายไหมล่ะ มึงตาย
อย่าคีบอย่าโยนคีบใส่กูอ้า
ไอ้เหี้ยช้าง AFK
เขินเลยเพื่อนช็อตนี้หิว
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
คือถ้ามีโซแท็บนะตายเป๊ปตาย ปอนเดี๋ยวกูไป มีคนว้าไปบ้างไหม
มันไม่มาหากูเลย
ช้างมาแล้ว
กลางปะ
ช้างเดินกลับแล้ว
หลุดอีกแล้ว
Defend your buildings, damn it!
ย้ายคีเขาป้อม สัตว์คีบเห็นกูเลยไง
ก็เห็นดิ
เห็นแล้วไอ้เหี้ย
กูวิ่งละกูอยากฆ่า
ไปบนวะบนเยอะดีเหี้ย เพราะอยู่กับที่มันไม่ดีไงมันไม่มัน เอ๊ะ
มาให้กูฆ่าหน่อย
อ่ะไอ้เหี้ยแล้วช้างก็หลุด
อ้าวลูก
วิทย์ ว่าไงเพื่อนเอ้ย โอ้สัตว์ปุ้มอย่างแรง
โอ้โหเอ้ย
โอ้โหหลบหลบโอ้โหจับกู คุบหินไปจังหวะนี้กระโดดได้หรือไม่กระโดดออกมาครับรอดกระโดดอีกรอบครับรอดครับผม โอ้เพื่อนๆครับช็อตนี้อันนี้ตายด้วยมั้งนะ อ๋อเปลี่ยนรองเท้าทันเปลี่ยนรองเท้าทัน <laughs> โอ้ไอปอนช็อตนี้กู เมื่อกี้เป็นมึงกูว่าตายล้นตาย
อะไร
เมื่อกี้ถ้าเป็นมึงอะล้นตาย
แล้วผ่านกูแล้ว
<laughs> โอ้ช็อตนี้นี่อย่างกูเลย
จะมาดันป้อมล่างทำไมเนี่ย
กูขึ้นวอล์ก
จะให้มันมีที่ฟาร์มทำไมเล่า
เอาแล้วกูจะไปฟาร์มไหนอะ
มึงมาเดินมาเดินกับกูมาเปลี่ยน
เอาแล้วเอาแล้ว
เราสี่คนเราต้องเดินแล้วไม่ใช่ฟาร์มบ้า
จบแล้วเพื่อนเล่นแบบนี้ กูคาราฟ้ากูยิ่งต้องการอยู่ มึงก็มาดันเลนกู
โอพีเคไม่ดีกว่าหรอวะ
เออมึงสี่คนมึงต้องดันเลนแล้วไอ้สัตว์มึงจะรอ
เรียก
carry มันเกิดเหรอ
แครี่มันโดนกูกดมึงไม่เห็นหรือ
เดี๋ยว
มันกดต้นเกมมาท้ายเกมมึงเอาปัญญาอะไรไปกดอ่ะมันมีของอ่ะ
โอ้โหกูแตก ไปบีเค
เอาเยี่ยหมาเออตายว่ะ เด็กวันวิ่ง
สัตว์ไปพีเค โอ้มันไป
เหรอ
4-1มันไปฆ่าใครมาวะ
ฆ่าใครอ่ะ มึงสองตัวละ
บ้าเออกู2ตัว แล้วมันไปได้มาอีก2แล้วมึงบอกเดินมึงยังยิงตีป้อมอยู่เลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอ้นี่กูคูลดาวน์ด้วยวาร์ป เพื่อนไปพีเคแล้ว บอลมีการแวะไอ้เฮียนี่ ยังนี่ยัง
Defend your buildings, damn it!
วาร์ปไปบน
อุ้ย
โอ้ไม่ตาย
กูอยากเข้ามากเมื่อกี้
เข้าปะล่ะ
เลือดไม่อำนวย
ไม่สั่งยาแดงมาวะ
โอ้โห
กูฟาร์มป่ารอเดี๋ยวมันต้องเอากลางอยู่แล้ว บอลรอวาร์ปป้อมส่องเลย ตอนนี้เหมือนมันเล่น3คนแล้วไอ้เนี่ยไอ้นั่นก็หนีฟาร์มแล้ว เมื่อกี้บอกอะไรให้อให้เดิน
กันเลนกูซะยับเลย
ไอ้เหี้ยเจมินายกูเท้าแซด โรมมิ่งที่แท้ทู เป๊ปมันไปไหนวะ เนี่ยกูรอวิทย์โดนแน่
บนโดนแน่
เป๊ปอยู่บนไหม
เนี่ยเพื่อนมึงมาดันคีปกูอ่ะโคนอสมีที่ฟาร์มเลยเห็นไหม
ช่างมันไม่พูดอะไรละ
คูณสองเลยที่ แล้วโดนหนีกู
ไล่ดิไล่ดิ
วิ่งตามดิครับเราเหี้ยอะไร สอง หนึ่งหันหน่อย
อ้าวครอบ อ้าวเฮ้ยไม่โดนอ้าววิติดป่าอ้าวเดินทางนั้น
เอากู
เคาะหน้า
ติดไอ้เหี้ย
ตาย
เคาะหน้าเคาะหน้า
ติดที่อะไรเนี่ย
ขอ อีกทีนึง
Waste of time. Kiss my ass.
ถึงกับต้องโดมหนีกูอะ ไปได้แล้วอีกชิ้นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงอะรวยรวยสัสๆ ขำดิมันขำ
โดนแบ็กกดอ่ะเอาดิ
เอ้ยบอลต้องเข้าแล้วบอล
The Butcher
หมา
of the Six Five kill
โอ้โหพี่ว่าคูณ
โอ้ย
stud.
3
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ถอย
ได้แล้วเว้ยกระดาษฟ้า
ถอยก่อนกูไปตัดรูก่อน เอ้ยปอนมันเอามึงมันเอามึง เห็นมันทำท่าจะเข้าอ่ะไหมกะ
มาดิ
Invisibility.
รอไปละมึงน่าจะไม่ตายแล้วส่วนคือถ้ามันมาสัก2ตัว3ตัวเงี้ยได้อยู่ ถ้ามา5ก็ โชคดี
ไปหมดแล้ว
คือมึงส่วนน่าจะตายสักตัวอะ มีวับปะ
ดาฟ้า
วับป้อม2
Defend your buildings, damn it!
กูจะวอล์กแล้วด้วยวอล์กได้แบบ ไปเดินกับมึงได้ ทีนี้ต้องเรื่อยๆนะเพื่อนเราแค่นี้ละ4 5เหมือน3ตอนนี้เหมือน3แล้ว
ไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แหมทำให้กับมึงมีบิง ตัดข้างบนดีกว่าไหม นั่นไงกูว่าแล้วเอาข้างบนตอนเป๊ป ไม่ได้เล่น โอเค
I amaze myself.
ถอยถอยกูจะตัน
Bonafide badass. Too easy.
ปอนต่อ ใส่โซแท็บแล้ว
Bow down.
โอ้โห คูณ 3ไอ้สัตว์
Kiss my ass. No chance.
2คน พอเกม เนี้ย
No one is going to save you.
ได้ แล้วกระดาฟ้าให้มึง
เออจัดมา
โคตรรวยไอ้
กูว่าเกมนี้กูขึ้นกันเวท ดีกว่า กูไม่ฟูลี่นะบอล มึงแบก
เออ
กูขึ้นกันเวทมาแบบว่าให้กูไม่ตายให้กูได้ป่วนนานที่สุด ใส่มาเยสเค
เรียบร้อย
ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นเลยวะ
มันก็ไม่มีอยู่แล้วถ้าคนอื่นใส่ให้
เหรอเกี่ยวเหรอวะ
เกี่ยวดิ
อ่ะรอเล่นกลางกันดีกว่าเราจะมา test ของใหม่นะเพื่อน เปิดแม่งเลย ปอนโดน
เล่นกู เขาผมไม่ได้ตันไอ้ห่า
ปอนตายเอาเยอะโดน3ทีผิวดีว่ะชอบ
เอา
ไอ้เหี้ย
เอาวิทย์ก็
แต่มานากูน้อยมากอะ อะไรอะเพื่อน กระโดดต่อด้วยเย็ดแค่อย่างผิว อย่างผิวอะ กูว่าออกไอคอนเนี่ยกลับไปเป็นมังกี้สายเก่าไอ้เหี้ย ให้มานาเยอะ
มานาเยอะๆอะ เมฆก็รีมานาช่วยไม่ใช่เหรอ
ๆมันแค่ฟื้น
กูต้องทำด้วยละกันเวท แรงเกิน
เอามาให้ไม่ตายอ่ะ โอ้โหมึงคอนเลยแล้วเพื่อนกูเพิ่งได้ลองเล่น ใจล่มๆใจล่มๆอะไรปอนบัฟให้กูดิ มึงบัฟแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง 9 วิ
มันต้องมีคนโผล่มาตรงกลาง มันต้องมี อ้าว มืด
โดนนั่นน่ะ
โดดตาม ตาม ตามครับกูตามจนตาย ปอนกูมาแล้ว
โอ้โหอันติยัดกู
อุ้ย ใหม่อ่ะ
เปิดต้นไม้
โดดไม่ทันโอ้ยเอ้ยกูไม่ได้จะหนีไงกูจะเอาหมาให้ตาย <laughs> ไม่เว้ย พอมันกระโดด3ทีแล้วมันหล่นเพื่อนๆ <laughs> คือมันหล่นอะตอนเนี้ย แบบมัน
ไม่รู้จะโดดยังไงแล้ว
มันไม่คุ้นอะ
มันมีให้โดดอีก skill หนึ่งก็โดดต่อ
ปกติเล่นก็เรา combo เป็นชุดเดียวไปเลยแล้วนี่มันก็เฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่นั่นแหละ
ไปเหบึ้มอัดหน้ากูเลยไม่
กันเวทเลย
ทำอยู่
มึงเอาให้ถึกไปเลยกันเวทใหญ่อะไรไปเลยอะกันเวทใหญ่เกาะน้ำแข็งเกาะใหญ่อะไรก็ว่าไปให้หมด
คอน ถึกแน่กูคอน จะกดเห็ดด้วยเมื่อกี้กูจะรอบัฟมึงเนี่ยไม่ได้กดเห็ด
กูผิดใช่ไหม
เออ
หน้าแหกรอกูบอลกูว่ามาแล้ว อันนี้ก็จะคอนอย่างเดียวเลยเฮ้ย
หยุดหยุดอันนี้หยุด
อ๋อหยุดหยุดอ๋อคนนอนหลุด
อ๋อเดี๋ยวไม่มีตัวแบก
สัตว์อย่างผิวไอ้เหี้ย
It's about damn
อ้าวไม่ให้หยุดด้วยเป็นไงนะหมากูล้มมวย
เอา
มันกูดาวไว้ด้วย
ตีนคาถาฟ้าทำอะไรได้เหรอ
กูไม่บอกกูไม่คุยด้วยกูไม่คุยด้วย กูไม่คุยด้วย เราไม่คุยด้วยนะบอลเราไม่คุยด้วย
เออ
จริงเหรอมึงไม่ตลกนะไอ้สัส
กูโดดโชว์ไปรอบ
เฮ้ยเหี้ยเจียววะ
เฮ้ย ต้องเล่นแล้ว เอาเด้เอาเด้ไหมอะ กลางเบ้แล้วบอลสวย ไอคอนแหละ work เราจะ ให้อยู่นานที่สุด ปอนอย่าไปกลัวมึงกับกูสองคนเลยมึงไปล่อมา
เอออย่าไปกลัว
แต่ถ้ามึงชุดเดียวหายกูก็ไม่รู้นะ กูว่าเนี่ยชุดเดียวหายเนี่ยเลือดมึงแค่เนี้ย buff ให้กูอะ buff มึงมันไม่ได้แค่ตีไวนะเว้ยมันไล่ไวด้วยทำให้ skill มันแบบออกไวอะ
เออ
แล้วก็วิ่งไวกูชอบ คือมันไม่ออกมาแล้วอะ
โอ้โหเทพคราฟ้า
เอาวะไปประทาฟ้าแล้ว
ค่อยรวยนะ
กู ได้เฮด กูจะไปลากอะกลัวไอปอนโดน หมา
แยกร่างเล่นทำไม
มันไม่เข้าอ่ะมันกลัวแล้ว
มันต้องโดดมา
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
วะ ปะเราจะปลดแอกพวกมันปอน อ้าวเขี้ยวว่าวแดก อุ้ยโดนจับ
ระวัง
เฮดโอตาย
ระวัง
ผิวไม่พอ
Piece of cake. Too easy.
อ้าตาย
ปอนตายเฮีย
Give up already.
เฮ้ยไม่ตาย
เอ้ยกันเป๊ปไหม
<laughs> เลือดกูมันน้อยเกินไปหรือว่าไงวะ กูเลยตาย นี่แหละเพื่อนๆถามว่ามันโหดไหม
Defend your buildings, damn it!
มันโหดนะมังกี้ทาฟ้าโหดนะ
มึงไม่ได้ขยับ
แต่ มันลนแค่นั้นแหละ <laughs> มันจะลน เราแบบไอ้เหี้ยตัวนี้ดีไหมวะหรือว่าตัวนั้นดีวะหรือจะกระโดดต้นไม้ดีวะอะไรเงี้ย
คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น
มันคิดมาก คือถ้ามันแบบพลาฟ้าแล้วแบบว่า ไงทุก skill 3รอบอย่างเงี้ย <laughs> มันจะแบบ combo ต่อกันได้ไง อย่างนี้มันจะงงๆไง
มันจะโกงไป
แต่มันก็ใช่อย่างนั้นมันจะโกงไป อย่างนี้เขาเรียกว่าโกงไหมนะกูว่ามันก็ไม่นะปกติ มันป่วนอะ
เออมันป่วนไม่ได้โกง
มันแบบ คือเขาก็ไม่ออกกันเองอยู่แล้วล่ะเขาต้องให้คนอื่นออกให้อยู่แล้วถ้าเมื่อกี้จะเล่นกระถาฟ้า
กูมีบิงละรอก่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่กล้ามาตีคีป ไม่รู้มันกลัวห่าอะไร อุ้ย ตีช้า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ปอนอยู่ไหน
บน
บัฟ
ตามวิ
Regeneration.
แต่กูว่ามันก็เปลืองมานาอยู่ดีไอ้เหี้ยรู้สึกมานากูลดไวๆ
ไม่ได้มีชาร์จไอคอน
<laughs> เอาแล้วจังหวะนี้จังหวะสวนกลับ กูกดไอ้ทัน
ตีเบกูบอกเลยกูตีเบ
กดบาเรียทัน ไปไหนเพื่อน ไปไหนอ่ะเนี่ย
Tasty!
อย่างชอบ
Choo choo, mother.
เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เริ่มเข้ามือกูแล้วป่ะ
ซีซีว่ะ
มันเริ่มแบบ ผิวอ่ะไม่แก้ช็อตเมื่อกี้แบบกระโดดไปฆ่าเป๊ปไอ้เหี้ยอย่างโหด อ่ะสรุป หมากออกหนู
A Legion barracks has been destroyed.
บวกกูรอเข้ารอเข้าปอรอเข้า
กูรออยู่แล้ว
มา
I'm just getting started.
เพลงไม่ได้เล่นนี่ไง เริ่มชอบไอ้เหี้ยป่วนดิ อ้าวที่แรก 4-5 ตอนนี้เป็น 4-4 แล้ว
เออซีซีนะ
โคนอสบอกต่อให้แบบเสมอเสมอกันหรือว่ามีมันไปก็เหมือน 4-4
มีไปเหมือนซีซีมากกว่ามั้ง
ออกเอาตังค์ให้เพื่อนดีกว่าฮะ
ไม่ถึงคนหรอก เพื่อนบางทางกู
โอ้ยมันดีนายเพื่อนทิ้งไอ้เหี้ย อุ้ย เดี๋ยวเบบึ้มหน้า
Next.
อ้าวเฮียวิทย์ลง ไอ้เฮียนี่ ก็คูณ4 เก่ง
Waste of time. Give up already.
กูแต่โซแท็บมันไว้อ้าวเฮียกดโดดอีกรอบไม่ทัน รู้แล้วโปรู้แล้วรู้แล้ว มาบอล
แป๊บนึง
กูรีบ
นากูหมด
ไอคอนนะ
ก็ซื้อมาแล้วเนี่ย
กดเห็นดีกว่ากดเห็นไปยืนตรงนี้มันไม่เห็นหรอก เฮ้ยมันโยกไปบนหมดเลยอะปอนปะไปบนกันดีกว่า ว่าให้มันอยู่อ้าวเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ย เนี่ย อ๋อต้องรอคลิปดันข้าวมันถึงจะออกมาไอ้นนท์
อุ้ย พวกนั้นอะ
เออ คลิปดันแล้ว
พอเนี่ยคลิปนี้มึงตัด เกมมันจบไวอยู่แล้ว
เออ
เกมมันง่ายๆเพียวๆอยู่แล้วเนี่ยกูเข้าแล้ว โอ้มึงยิงใส่หน้าเลยเหรอเพื่อน
มึงตันใครอ่ะ
Bow before me. The Hellborn have destroyed a Legion Tower. Real good friend.
อ้าวเจมส์บอนด์
จะได้บอลไม่แนะนำ
A Legion barracks has been destroyed.
แนะนำ ดีกว่าไอ้สัตว์ออกไม่ได้
เดี๋ยวออกไม่ได้ เราเข้าไปหน้าดูนะ ไอ้
เฮ้ยออกหนู
ก็ใช่ไงของหนูไป ก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนเมื่อกี้นี่นะครับ เถื่อน
เอาตาย
งั้นตายกันนะ
Choo choo, mother.
ก็พิ้วดี
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
แต่จะเวอร์หน่อย กูไม่แทง เอาคีย์เข้ามา
A Legion barracks has been destroyed.
โอ้ยปอน
โอ้โหเอาที่ข้าง ในตายหมด
No one is going to save you.
หมามันหายไปไหนวะคุณ
โอ้กูออกไม่ได้แล้ว
เป็น
เอ้ยเดี๋ยวบอยยิงกูใจเย็นใจเย็น โอ้เฮียเดินออกอย่างงี้
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ไปไหนกันหมดแล้ววะ จบ เพราะว่ากูไปทำอะไรในบอกกับเขาไม่ได้
เออดูดิ
รอจบ
ไอ้เหี้ยอย่างแรง
โอเคเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกำลังใจให้ด้วยแป๊บหนึ่งกูเจอเป๊ป ตัวนี้ของกู อดแดกอีกแล้ว แกเพื่อน ตามนั้นครับผม บาย
Summer.